75ก็เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่ ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
โปรดทราบ ขบวนรถเที่ยวนี้จะยังไม่ออกจากสถานีชุมทางบัวใหญ่ อีกสักครู่จะเดินหน้าเพื่อรับน้ำมัน ผู้โดยสารอย่าขึ้นลงขณะขบวนรถเคลื่อนที่ ขอบคุณค่ะ
เพื่อความปลอดภัยโปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่งท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ขอบคุณค่ะ